ไปต่อที่จังหวัดอยุธยาค่ะตำรวจยังไม่ได้ตัวคนร้ายที่เขาก่อเหตุใช้อาวุธมีดแล้วก็ปืน บุกเข้าไปจี้ชิงเงินพระถึงภายในกุฏิวัดดอกไม้ได้เงินไปกว่าแสนบาทเลยนะคะ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำวานนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบในวัดแล้วก็เก็บหลักฐาน ซึ่งก็มีชาวบ้านและพระสงฆ์ให้ข้อมูลค่ะโดยพระสมุทรเกียรติคุณรักษาการเจ้าอาวาสก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะบอกว่าช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งระหว่างกำลังจำวัดมีคนมาเคาะหน้าต่างเปิดผ้าม่านดูตอนแรกไม่พบใครค่ะจากนั้นได้ยินเสียงสุนัขหอนเห่าก็เลยเปิดประตูมาดูจังหวะนั้นแหละค่ะคนร้ายกระโดดข้ามรั้วดันประตูเข้ามาในกุฏิใช้ปืนและมีดจี้พระบอกสั่งให้นั่งก้มหน้าลงจากนั้นคนร้ายล้วงเงินที่อยู่ในอังสะไปเป็นเงินประมาณ 130,000 บาทซึ่งพระเนี่ยเตรียมเอาไว้จ่ายค่าเช่าพระที่สั่งทำเอาไว้ในงานกฐินค่ะโดยท่านก็บอกว่าคนร้ายเนี่ยมาด้วยกัน 4 คนใส่หมวกกันน็อกหมวกไหมพรมปิดบังใบหน้าลักษณะคล้ายๆกับวัยรุ่นหลังก่อเหตุก็วิ่งหนีไปทางหน้าวัดค่ะไปฟังเสียงท่านรักษาการเจ้าอาวาสค่ะ
มากันสี่คนใส่หมวกปิดใบหน้าหมดเลย ลักษณะท่าทางเป็นยังไงหลวงพี่
มาไม่ได้มองให้ไม่ให้เขาก้มหน้าอย่างเดียว
ไปถึง
ต้องถามที่องค์ เขาวิ่งตามไป
อ๋อ เข้าไปถึงปุ๊บมันก็ให้หลวงพี่ก้มหน้าเลย ใช้ปืนจี้กับมีดอย่างเงี้ยเหรอครับ
ด้านพระลูกวัดอีกท่านนะคะก็เล่าให้ฟังบอกว่าคือได้ยินเสียงเหมือนของตกในวันเกิดเหตุแล้วเปิดประตูออกมาดูก็พบว่าคนร้ายเนี่ยกำลังวิ่งหนีพยายามจะวิ่งไล่ตามแต่ว่าไม่ทันแต่ใจนึงเนี่ยก็กลัวว่าคนร้ายอาจจะใช้ปืนยิงกลับมาก็เลยไม่ได้ตามต่อค่ะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในที่เกิดเหตุคนร้ายทำหมวกกันน็อกหล่นเอาไว้1ใบก่อนจะหลบหนีไปก็คาดว่าเดี๋ยวทางตำรวจเนี่ยน่าจะได้เบาะแสในการติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ